เสร็จแล้วนะคะน้องหมามาอาบน้ำตัดขนนะ แล้วก็ตัดก้นเป็นรูปหัวใจด้วยนะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 เรียกได้ดูกัดสะบัดเวงวินพี่ช่างละหมดนะไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบค่ะ
น้องคอกี้นะครับมาอาบน้ำสางขนตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นนะครับพี่ช่างตัดแต่งขนให้เรียบร้อยแล้วรวมทั้งขนบริเวณใบหูด้วยนะครับจะได้ช่วยลดความอับชื้นทำความสะอาดได้ง่ายนะครับลดการสะสมสิ่งสกปรกนะครับขนที่ก้นก็ตัดแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะส่วนน้องคอกี้นู่นนะครับเดี๋ยวจะแต่งเป็นรูปหัวใจที่ก้นให้ด้วยนะเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าแต่งขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ พี่ช่างลูกตาลกำลังทำรูปหัวใจนะครับที่ก้นให้กับน้องคอกี้ แล้วก็ตัดซอยด้วยกรรไกรนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับด้วยดินดูกัดสะบัดเพียงวีแล้วรับหมดนะมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ
มันไม่นิ่งอะถ้ามันนิ่งมันจะ
เสร็จแล้วนะคะน้องหมามาอาบน้ำตัดขนนะ แล้วก็ตัดก้นเป็นรูปหัวใจด้วยนะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 เรียกได้ดูกัดสะบัดเวงวินพี่ช่างละหมดนะไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบค่ะ
<laughs>